สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ กลุ่มห้องเรียนน้องป หนึ่ง ค่ะ ขออนุญาตแนะนำสมาชิกในกลุ่มค่ะ ท่านแรก นางสาวนันนิชาดิษฐพานิช นางสาวมนฤดีสร้อยสรับ นางสาวลัดดาวันคำศรีทา และนางสาวสุชาดาศรีลีค่ะ ขออนุญาตแนะนำผู้บริหาร ผู้เชี่ยวชาญ และครูพี่เลี้ยงประจำกลุ่ม PLC ของเรานะคะ ท่านแรกค่ะ นายเดชจงรักพงเผ่า ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลหนึ่งขจรเนติยุทธ ท่านที่สองค่ะ คุณครูณทีศรีแย้ม เป็นคุณครูพี่เลี้ยงค่ะ และท่านที่สามค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรดาวใจดวงมณี เป็นผู้เชี่ยวชาญของกลุ่มห้องเรียนน้องป หนึ่ง ค่ะ ที่มาและความสำคัญหรือปัญหาของกลุ่มที่นำมาใช้ในการทำ PLC ครั้งนี้นะคะ เริ่มต้นจากนักเรียนจดจำพยัญชนะและก็สระไม่ได้ นักเรียนไม่รู้จักพยัญชนะทำให้ผสมคำไม่ได้ ส่งผลต่อทักษะการอ่านและการเขียนค่ะ สอง ค่ะ นักเรียนนะคะขาดทักษะการอ่านและผสมคำ ขาดแรงกระตุ้นและก็การเสริมแรงจากครูผู้สอนด้วยเทคนิคต่างๆ และก็ขาดความหลากหลายค่ะ สาม ค่ะ นักเรียนนะคะจะต้องเตรียมพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนตามนโยบายการอ่านออกเขียนได้ค่ะ วัตถุประสงค์นะคะในการพัฒนาหรือแก้ปัญหาของกลุ่มเรานะคะ ก็คือเพื่อพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนภาษาไทยของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ สำหรับรูปแบบการสอนนะคะที่เรานำมาใช้ในการพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนในครั้งนี้นะคะ เราใช้รูปแบบโมเดลของ ลิปซ่า โมเดล ค่ะ ซึ่งเป็นโมเดลพัฒนาการอ่านและการเขียนผสมผสานการใช้เทคโนโลยี มีทั้งหมด หก ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ Lead in and warm up คือการนำเข้าสู่บทเรียน ขั้นที่สองค่ะ คือ Information Technology คือการนำเสนอบทเรียน เช่น ในรูปแบบของ PowerPoint ภาพกราฟิก หรือว่าภาพเคลื่อนไหวนะคะ สาม ค่ะ คือ Practice and Learn คือการลงมือเรียนรู้ค่ะ อาจจะใช้กิจกรรมกลุ่มนะคะ หรือว่าการระดมสมอง Gamification ค่ะ ขั้นต่อมาค่ะ คือขั้น Summary คือขั้นสรุปความรู้นะคะ ขั้นนี้ก็จะเป็นการทำชิ้นงาน ทำ Graphic Organizer บูรณาการงานกับศิลปะค่ะ ขั้นต่อมานะคะ คือขั้น Apply ค่ะ เป็นการประยุกต์ใช้นักเรียนนะคะ ก็จะสามารถนำคำไปอ่าน หรือว่าไปเล่าเรื่อง ไปแต่งนิทาน ไปแต่งประโยค รวมถึงกิจกรรมอื่นๆได้ค่ะ ขั้นสุดท้ายคือขั้น Assessment นะคะ ก็คือขั้นประเมินผลตามสภาพจริงนะคะ ในขั้นนี้เนี่ยเราก็จะสังเกตชิ้นงานนะคะ ใบงาน แล้วก็กิจกรรมต่างๆที่เด็กๆเข้าร่วมค่ะ ต่อมานะคะเป็นตัวอย่างภาพการสอนนะคะ กิจกรรมในห้องเรียนของห้องเรียนป หนึ่งทับหนึ่ง ค่ะ และนี่คือตัวอย่างการสอนที่ผสมผสานการใช้เทคโนโลยีนะคะ เข้ามาช่วยนะคะในการจัดการเรียนการสอนค่ะ ต่อมาคือภาพตัวอย่างของห้องเรียนป หนึ่งทับสอง ค่ะ เราก็จะใช้นะคะ ลิปซ่าโมเดลที่เราได้กล่าวไปข้างต้นนะคะ ในการจัดการเรียนการสอนของทุกห้องเรียนค่ะ ต่อมาเป็นตัวอย่างภาพการสอนกิจกรรมในห้องเรียนของห้องเรียนป หนึ่งทับสาม ค่ะ เรามีการนำการ์ดคำนะคะ บัตรคำต่างๆ ซึ่งเป็นสื่อนวัตกรรมที่คุณครูใช้เพื่อให้เด็กๆนะคะ ได้มองเห็นอย่างชัดเจน และก็ดึงดูดความสนใจของผู้เรียนค่ะ ต่อมาคือตัวอย่างภาพการสอนนะคะ กิจกรรมในห้องเรียนของห้องเรียนป หนึ่งทับสี่ ค่ะ ก็จะมีกิจกรรมที่หลากหลาย ผสมผสานกับการใช้เทคโนโลยีเช่นเดียวกันนะคะ รวมไปถึงแฟลชการ์ดนะคะ บัตรคำต่างๆ ที่มีขนาดใหญ่ มีสีสันสดใส เพื่อให้เด็กๆนะคะ ได้สามารถเรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพค่ะ
ค่ะสำหรับวิธีการดำเนินการนะคะ กลุ่มตัวอย่าง นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน เก้าสิบเก้า คน การสร้างเครื่องมือ การสร้างเครื่องมือคือแผนการจัดการเรียนรู้ ลิปซ่าโมเดล การวิเคราะห์ข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูล คือใช้แบบประเมินทักษะการอ่าน และการเขียนภาษาไทยประจำเดือนค่ะ สถิติในการวิเคราะห์ข้อมูล สถิติในการวิเคราะห์ข้อมูลก็คือค่าร้อยละค่าเฉลี่ยค่ะ อันนี้คือตัวอย่างของแผนการสอนนะคะ สื่อนวัตกรรมนะคะที่เราใช้คลิปการสอนแม่เกยค่ะ สระอะเปลี่ยนรูปค่ะ การ์ดพยัญชนะสระตัวสะกดค่ะ ตบคำศัพท์จับปลาค่ะ การ์ดพยัญชนะสระอค่ะ Model and Buddy Teacher คู่ที่หนึ่งนะคะ ครูนันนิชาและครูสุชาดาค่ะ สำหรับครูนันนิชานะคะ พัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ เรื่องรู้จักสระอี มาตราตัวสะกดแม่เกย มาตราตัวสะกดแม่กง สระอะเปลี่ยนรูปค่ะ คุณครูสุชาดานะคะ พัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ เรื่องทบทวนสระไอไม้ม้วน ทบทวนสระอัว มาตราตัวสะกดแม่กง สระอามีตัวสะกดค่ะ Model and Buddy Teacher คู่ที่สองนะคะ ครูมนฤดีและครูระดาวันค่ะ ครูมนฤดีพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้เรื่อง ทบทวนสระไอ ทบทวนสระเอา ทบทวนสระอ ทบทวนสระเอะค่ะ ครูระดาวันนะคะ พัฒนาแผนจัดการเรียนรู้เรื่อง ทบทวนสระไอไม้ม้วน ทบทวนสระอัว ทบทวนสระเอีย ทบทวนสระอามีตัวสะกดค่ะ ประเด็นการสะท้อนผลการสอนนะคะ ในภาพรวมนักเรียนมีพัฒนาด้านทักษะการอ่านและการเขียนดีขึ้น มีความกระตือรือร้นในการทำกิจกรรม และสามารถประยุกต์ใช้คำต่างๆ ได้อย่างถูกต้อง สามารถนำคำไปแต่งประโยคได้อย่างมีความหมายค่ะ ประเด็นด้านผู้เรียนนะคะ กิจกรรมเบรนยิม ช่วยให้นักเรียนมีความกระตือรือร้น และตื่นตัวในการเรียนรู้ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้า ค่ะ นักเรียนมีทักษะการผสมคำ และการแจกลูกสะกดคำได้ดีขึ้น คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบ ค่ะ นักเรียนส่วนใหญ่สามารถประยุกต์ใช้คำที่ได้เรียนมาแล้ว เขียน แต่งประโยค หรือเล่าเรื่อง คิดเป็นร้อยละ หกสิบห้า ค่ะ นักเรียนส่วนใหญ่มีความตั้งใจในการจัดทำชิ้นงาน และสามารถทำชิ้นงานได้สำเร็จและถูกต้องค่ะ นักเรียนบางคนนะคะ เข้าถึงสื่อการเรียนรู้ที่ครูมอบให้ได้ แต่ขาดการเน้นย้ำ และการฝึกฝนการอ่านที่ถูกวิธี หรือได้รับการชี้แนะ แก้ไขการอ่าน และเขียนที่ถูกต้องได้ทุกคำ จึงส่งผลให้นักเรียน ยังอ่านและเขียนได้ไม่ถูกต้องค่ะ
ประเด็นด้านกิจกรรมนะคะ กิจกรรมเบนยีม การบริหารสมอง เพื่อทำให้สมองของนักเรียนมีการตื่นตัว ก่อนทำกิจกรรม เพื่อเปิดการการรับการเรียนรู้ครูกำลังจะสอนต่อไป ซึ่งผู้เรียนก็สามารถตอบสนอง และมีความตื่นตัว หลังจากได้ทำกิจกรรมบริหารสมองค่ะ การมีปฏิสัมพันธ์ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างผู้เรียนกับผู้เรียน และครูกับผู้เรียน มีปฏิสัมพันธ์ที่ดี นักเรียนมีส่วนร่วมกับกิจกรรมในห้องเรียน เป็นอย่างดีเกิดการเรียนรู้จากกิจกรรมที่ครูจัดให้ค่ะ กิจกรรมด้านการเรียนรู้นำไปสู่การพัฒนาความสามารถของผู้เรียน โดยการสังเกตจากการอัดคลิปอ่านแจกรูปสะกดคำค่ะ การสะกดคำใบงานต่างๆ มีการทำงานตามที่กำหนดได้เป็นอย่างดี ในขณะที่บางส่วนไม่พร้อมในการส่งงาน อาจเนื่องมาจากความพร้อมทางเทคโนโลยี และความช่วยเหลือของผู้ปกครองค่ะ การกำหนดเวลาและโครงสร้างเหมาะสมเนื้อหาบทเรียน ระดับความสามารถของผู้เรียนในครั้งนี้นะคะ มีความราบรื่นเหมาะสมดี มีการแบ่งเนื้อหาได้ง่ายต่อการเรียนรู้ในแต่ละครั้ง เพื่อให้นักเรียนมีความเข้าใจในการผสมคำสระนั้นๆได้ค่ะ ต่อมาเป็นประเด็นด้านผู้สอนนะคะ ครูผู้มีสื่อวัตกรรมที่ทันสมัยมาใช้กระตุ้นความสนใจของผู้เรียน ครูผู้สอนมีวิธีการสอนให้เหมาะสมกับนักเรียนในห้องเรียนของตนเอง ครูผู้สอนมีการเสริมแรงและชื่นชมนักเรียนเป็นระยะระยะนะคะ ครูผู้สอนมีการจัดเรียงลำดับขั้นตอนการนำเสนอการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนค่ะ ผู้เรียนครูผู้สอนมีการวัดและประเมินผลของนักเรียนอย่างสม่ำเสมอค่ะ ต่อมาเป็นประเด็นด้านการสื่อสื่อการสอนนะคะ สื่อการสอนมีขนาดใหญ่เหมาะกับนักเรียนนะคะ สื่อการสอนมีความหลากหลายแปลกใหม่ สื่อการสอนมีสีสันสวยงามค่ะ การเข้าถึงสื่อได้ง่ายมีการผสมผสานใช้เทคโนโลยีในการสอนนักเรียนค่ะ เข้ามาใช้ในการกระตุ้นเด็กนักเรียนสามารถเรียนรู้ได้จากเทคโนโลยีได้มากขึ้นค่ะ ต่อมาเป็นประเด็นด้านบรรยากาศ นักเรียนมีความตั้งใจในการเรียนรู้ โดยวัดได้จากใบงานและชิ้นงานที่ครูมอบหมายให้ และการอัดคลิปนะคะ การอัดคลิปนี้นักเรียนก็จะมีการอัดคลิปส่งครูต่อเนื่องนะคะ บรรยากาศที่เกิดขึ้นในชั้นเรียนมีความสนุกสนานและตื่นรู้นักเรียนได้ทำกิจกรรมที่หลากหลาย และสามารถอ่านและเขียนได้ตามพัฒนาการของตนเองค่ะ
จุดแข็งและจุดอ่อนของการสอนนะคะ จุดแข็ง หนึ่ง กิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย สอง กิจกรรมเบนยิมการบริหารสมอง สาม การเสริมแรงทางบวกของครูให้ผลสะท้อนกลับในการทำชิ้นงาน หรือการอัดคลิปการอ่าน สี่ กิจกรรมการเรียนการสอนที่แปลกใหม่ ผสมผสานการใช้เทคโนโลยี บุคลิกภาพที่ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส และใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายค่ะ จุดอ่อนนะคะ หนึ่ง นักเรียนบางคนมีปัญหาด้านสุขภาพ ทำให้ขาดเรียนบ่อย จึงขาดความต่อเนื่องในการเรียน สอง นักเรียนบางส่วนขาดความพร้อมทางด้านอุปกรณ์เทคโนโลยีในการอัดคลิปการอ่านส่งมาจากที่บ้านค่ะ ผลการประเมินทักษะการอ่านและการเขียน โดยใช้แบบประเมินทักษะการอ่านและการเขียนประจำเดือน กลุ่มของเราใช้แบบประเมิน สอง เดือน คือ หนึ่ง เดือนมิถุนายน และ สอง เดือนธันวาคมค่ะ ป หนึ่งทับหนึ่ง มีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้น สิบเจ็ดจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ป หนึ่งทับสอง มีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้น สามสิบเก้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ป หนึ่งทับสาม มีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ป หนึ่งทับสี่ มีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แนวทางการปรับปรุงต่อยอดสู่งานวิจัยหรือนวัตกรรม การพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนแบบรายบุคคล โดยทำการวิเคราะห์ผู้เรียนเพื่อพัฒนาการอ่านของรายบุคคล ให้มีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ควรพัฒนาจุดแข็งที่มีอยู่ในประเด็นต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะกิจกรรมที่หลากหลายและตื่นรู้แบบ Active Learning ในห้องเรียนค่ะ แนวทางการปรับปรุงต่อยอดสู่งานวิจัยหรือนวัตกรรม การต่อยอดพัฒนาจากการอ่านและการเขียนไปสู่การสร้างประโยค และการเล่าเรื่องจากภาพหรือคำ การพัฒนาการอ่านจับใจความเพื่อให้นักเรียนได้ฝึกวิเคราะห์และสรุปความคิดได้มากขึ้นค่ะ สรุปจำนวนชั่วโมง PLC กลุ่มห้องเรียนน้องป หนึ่ง ภาคเรียนที่ หนึ่ง ครั้งที่ หนึ่ง ถึง สิบสอง สอง วงรอบ รวม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ภาคเรียนที่ สอง ครั้งที่ สิบสาม ถึงครั้งที่ สิบเก้า สอง วงรอบ รวม สิบห้า ชั่วโมงค่ะ รวม หนึ่ง ปีการศึกษา สามสิบเก้า ชั่วโมงค่ะ อันนี้คือภาพการเสวนาของกลุ่มห้องเรียนน้องป หนึ่ง นะคะ กลุ่มห้องเรียนน้องป หนึ่ง ขอขอบคุณค่ะ